สองหน้าหลานสองพี่น้องใกล้ถึงเวลาต้องแยกกันอีกแล้ว เหนื่อยหมดแรงอะยาดา หน้าจ่อยๆไม่อยากกลับบ้านปวินกลับไปหาป๊าป๊าเหรอลูก โอ้ปวินต้องไปโรงเรียนพรุ่งนี้ครับ ไว้มาครั้งหน้าค่อยมาเที่ยวใหม่นะ เออนักเรียนฝรั่งเศสอะลูก นะ นักเลงฝรั่งเศสขี้ดื้อเหรอยาดา ขี้โกงด้วย ไปโกน
ไม่ดาดาโกหก
อ้า
ปอนโกหก
ยาดาโกหกเหรอลูก
ใช่
โอ้โหยาดาโกหกวะสั้น
ไม่ใช่ปอนโกหก
ไม่ใช่ยายเห็นอยู่เฮ่ใส่เขาอะ นักเลงมากๆเลยนะเนี่ยเขาสะดุดปลายเท้าไม่ได้เฮ่เลยนะ นักเลงเขตฝรั่งเศสอะ <laughs> โอ้ยไอ้ก้อนน้อย <laughs> คักหลาย เนาะไปถึงเวลาแยกกันแล้วงดหน้าเอาใหม่นะ